โอ้โห แรง โอ้โหผิว อย่างผิวอ่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมรับชมเพื่อความบันเทิง ห้ามลอกเลียนแบบ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mike Mike บี เค เค Big Bike ครับผม ผมมีโอกาสได้มาลองขี่ Honda CB หกห้าศูนย์ F ครับโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับเพื่อนๆ คันนี้รถมือเดียวครับ อันนี้เป็นรถของที่ร้าน เอส พี Superbike นะครับผม ก็คันนี้ไมล์อยู่ที่ สองพัน กิโล ไมล์น้อยจัดรถใหม่กิ๊บเลย สีน้ำเงินนะน้ำเงินเข้มๆครับ น้ำเงินเข้ม แล้วก็ของที่ติดกันมากับรถก็จะเป็นเอ่อการ์ดหม้อน้ำครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่บิ๊กไบค์ต้องมีนะ ก็ติดมาให้เรียบร้อย แล้วก็อันนี้เป็นกันแข้งครับ เป็นคาร์บอนนะ งานนี้น่าจะเป็นเป็นแบบเป็นฟิล์มลอยน้ำนะ ไม่ใช่งานแบบ ไม่ใช่คาร์บอนหุ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ยังดีอ่ะ ก็แบบเผื่อว่าล้มแปะอะไรอย่างงี้ก็ช่วยกันแข็งเครื่องได้ครับ แล้วก็มีท่อครับ เป็นท่อ slip on นะครับ ท่อยี่ห้อ เอ็ม เอฟ Superbike Shop ครับ ท่อเป็นท่อแบบสแตนเลสนะ แต่ว่าปลายนี่จะเป็นปลายคาร์บอนครับ slip on ดูดิสีสีนี่สีเดิมโรงงานครับ ล้อนี่เป็นล้อสีทองด้านๆนะ ทองอ่อนๆไม่เข้มมากครับ คันนี้ย้ำว่าไมล์ สองพัน กิโลเท่านั้นครับ รถใหม่กิ๊บ โอ้ นี่มี Spoon ครับ ของ Maxtech นะ Spoon Spoon บวกหางปลาครับ ก็เป็นชุดเดียวกันของ Maxtech ไฟเลี้ยว ตาแมว แล้วก็เป็นเอ่อท้ายสั้นพับได้นะ พับได้ครับ แข็งๆเลย คันนี้ก็ลองกดเข้าไปดูในเพจ Facebook นะครับ เอส พี Superbike Shop นะครับ เป็นร้านรับซื้อแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองครับ ก็เข้าไปชมกันได้ คันนี้ก็รายละเอียดก็อยู่ที่หน้าเพจเลยครับ เห็นดาวประมาณ สองหมื่น นะ แล้วก็ผ่อนประมาณ สี่พัน บาทครับ คันนี้ รถโฉมปี สองพันสิบแปด นะ เหมือนจะเป็นเจนที่สองครับ เจนที่สองของ ซี บี อ่า ตอนนี้ล่าสุดน่าจะเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ก็ก่อนหน้านี้ก็จะมี F ที่หน้าหน้ามันจะไม่ใช่อย่างนี้นะ หน้าที่ F Gen แรกนี่จะเป็น F สี tricolor ครับ อันนี้เป็น หกห้าศูนย์ F Gen ที่สอง ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะไปลองขับขี่แล้วก็เล่าความรู้สึกการขับขี่คันนี้ให้เพื่อนๆฟังครับ เดี๋ยวก่อนไปขับขี่ครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงท่อ Slip On นะครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบ โอ้เอาไปก็ขี่อย่างเดียวครับ เติมน้ำมันแล้วก็ขี่เลย ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ผมว่าหล่อๆเลยไปใช้งานได้ บอกเลยว่า ซี บี หกห้าศูนย์ นี่ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ นี่ครับแล้วก็มีนี่ด้วยนะ เป็นเอ่อครอบถังน้ำมันคาร์บอนครับ เป็นกันรอยหัวเข็มขัดนะ ก็มีมาให้กับรถเลยครับ ไม่ต้องเอาไปใส่เองนะ แล้วก็นี่เป็นเอ่อคาร์บอนครับ กันรอยฝาถังน้ำมันก็มีมาด้วยครับ โอ้โห คุ้มๆคันนี้ <laughs> ใครได้ไปอย่างคุ้มอ่ะ ขี่อย่างเดียวเติมน้ำมันอย่างที่บอกอ่ะ เติมน้ำมันแล้วขี่เลย ผมสูงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ก็เต็มเท้า เต็มเท้าเลยสองข้าง ใครที่มองมองอยู่นะ คันนี้ใหม่กิ๊บ ถูกกว่ามือหนึ่งเป็นแสนน่ะ ใครที่สนใจรายละเอียดก็ลองกดเข้าไปดู ตรงคำอธิบายใต้คลิปครับ ผมแปะลิงก์ Facebook ของร้าน เอส พี Superbike ร้านน้องบาสไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็ขอบพระคุณน้องบาสด้วยครับที่กรุณาให้ผมได้มาลอง feeling การขับขี่บิ๊กไบค์โอ้โหโอ้โห ต้องบอกว่ามัน มันนิ่มอ่ะ มันนิ่มครับ ก่อนหน้านี้ผมขี่ เอ็ม ที ศูนย์เก้า นะ โอ้โห เอ็ม ที ศูนย์เก้า นี่อย่างแบบ อย่างพยศอ่ะ แต่คันนี้คือแบบผู้ดีจัดว่ะ <laughs> คือแบบ มันเหมาะสำหรับแบบคนที่หาไปใช้งานหรือมือใหม่นะ ขี่ง่ายครับ แล้วเป็น naked แบบนี้ด้วยครับ รถ naked ก็จะขี่ง่ายครับ นั่งตัวตรงสบาย แรง <laughs> ดึงนะเอาเรื่องอ่ะ อันนี้เกียร์เกียร์สองครับ แต่เออไม่มีไฟบอกเกียร์นะมีบอกเกียร์ N อย่างเดียว เมื่อสักครู่นี้เกียร์สองโอ้โหอย่างดึง ถ้าแบบเปิดเปิดมาก็ดึงเหมือนกัน แต่ถ้า ปล่อยไหลค่อยๆปล่อยไหลก็พอได้อยู่ จะแบบ ไม่พยศมากครับ โอ้โหแล้วรถมันขี่ง่ายนั่งตัวตรงสบาย ออกทริปอย่างนี้สบายเลย ขี่ทุกวันนี่ประหยัดน้ำมันด้วยนะ ใช้งานได้ครับ โอ้โหแล้วแรงด้วยสิ โอ้ยอย่างดึงอ่ะ โอ้ยมัน มันคุมรถง่ายมากครับ ขี่ง่ายกว่า เอ็ม ที ศูนย์เก้า เยอะเมื่อกี้ลองขี่ เอ็ม ที ศูนย์เก้า มาก็จะแบบ มีความ พยศนิดนึงแต่อันนี้จะนุ่มๆผู้ดีผู้ดีครับ เสียงหวานซะด้วยสิสี่สูบ โอ้โห แรง โอ้โหผิว อย่างผิวอ่ะ แรงจัดว่ะ โอ้โหและ engine brake ทำงานได้ดีครับเบรกก็คือ เบรกดีอ่ะ วู้ <laughs> มีระเบิดด้วยสิชอบตรงนี้แหละ เป็นไรไม่รู้ชอบเสียงท่อรถระเบิดนะ <laughs> โรคจิตครับ โอ้โห แล้วมันขี่ง่ายคุมง่ายด้วยสิ ผิวจัดเลย คือแบบ มันขี่ง่ายอ่ะ เออมันเบาไงมันเบา โอ้โห อย่างชอบเลยว่ะ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ต้องบอกว่า รถที่ร้านนี้ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับใครที่จะมาออกรถที่ร้าน เอส พี Superbike นี่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะบอกเลย เพียงแค่คุณดาวตามที่ ตามเงื่อนไขที่เขากำหนดอะอย่างคันนี้สองหมื่นกว่าบาทผ่อนสี่พันกว่าบาทอย่างเงี้ย ไม่ต้องใช้คนค้ำครับ แล้วได้ได้รถแบบรถใหม่ๆจบๆอะเออ รถแบบ สภาพใหม่จัด <laughs> แล้วพร้อมใช้งานครับ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วขี่อย่างเดียวเติมน้ำมันขี่อย่างเดียว โอ้โห แล้วผิวด้วยสิ ซี บี เนี่ย คือผมชอบชอบ naked ตรงนี้แหละ naked มันจะคุมง่ายครับ เมื่อขี่ naked ขี่สปอร์ตนี่มันจะแบบ มันจะ มันจะมุดมุดยากนิดนึงนะถ้าขี่สปอร์ตแต่อันนี้มันจะมุดง่ายครับมันผิวไง เราแบบพลิกรถง่ายอ่ะเนี่ยเอาดิ โอ้โห ขี่สบายนุ่มไม่มีสั่น แฮนด์ไม่มีสั่นสะท้าน คันนี้ บอกเลยว่า คุ้มจบ แบบ สำหรับมือใหม่ด้วยนะหรือแบบใครอยากจะอัพ ขึ้นมาลอง เล่น ตัวนี้ดูนะไม่ว่าจะมาจากร้อยห้าสิบหรือสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูดิ เฮ้ยแซงเอ้ยเลย เลยละโอ้โหดูดิ ดูดิแซงลัมโบกินี่อ่ะเนี่ยดูดิ <laughs> ยังไงอ่ะ เลยเลยเดี๋ยวกลับรถอ่ะ เลยทางเข้า มัวแต่โม ก็ใครสนใจรีบเลยนะครับผม ไม่รู้รถมันจะอยู่ ถึงเมื่อไหร่ตอนไหนนะแต่บอกเลยว่ารถที่ร้านก็มีอีกหลายคันครับลองเข้าไปดูที่หน้าเพจได้ ไม่มีตอนนี้เห็น เอ็ม ดี ศูนย์เก้า สองคันมี อาร์ หก เข้ามาใหม่โอ้โห อาร์ หก ก็อย่างหล่อเลยบอกเลย แล้วก็มีเอ่อ มีอะไร แซด แปดร้อย สองคัน นะที่เห็นนะ ขออภัยครับ แหม โอ้โห ยังชอบเลย โอ้โห ดึง แรง แล้วมันมันใช้งานได้แล้วมันให้ความเร็วด้วยสิ มันแรงด้วยสิมันให้ความเร็วกับกับเราด้วยอะครับ เดี๋ยวแล้วแบบพี่ๆ messenger เอาไป เอาไปส่งเอกสารเนี่ยแป๊บเดียวเลยเนี่ยอย่างไว <laughs> ประหยัดน้ำมันด้วยเลย คันนี้ สี่สูบเสียงหวานจังวะ เดี๋ยวนะอันนี้แยกวัดใจครับ แยกวัดใจ โอ้โห เลียคลัตช์นิดหน่อย อย่าลืม กดตรงคำอธิบายนะครับลิงก์ Facebook ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็มีอีกหลายคันนะ แล้วก็รับซื้อ แลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์ครับใครที่ เหมือนว่าอยากจะปลดปลดภาระหนี้นะผ่อนไม่ไหวหรือแบบ อยากจะเปลี่ยนเอามา turn ก็รับครับ รับ turn เช่นกัน เอส พี Super Bike ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ โคตรเด็ดเลย ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ชอบว่ะ มันคุมง่าย มันชอบตรงที่มันพลิกง่ายอะไรง่ายอย่างเงี้ย มาแล้ว นี่ครับ เอส พี Superbike Shop